เอาสามสั้นเลยเอาละ เนียนตึ๊บ <laughs> เดี๋ยวผมสิเอาเลยเครื่องไอ้ปาเจโร่ CS540 มาตัดเหล็กกันมึงครับ มีคนขอมาครับ ขันผมมีคนขอผมไม่เฮ็ดดอกผมเป็นพี่บ้าเพราะสิเอาเลื่อยเครื่องไปตัดเหล็กเนาะจ้ะว่าเนาะผู้ใดซาเนาะครับ แต่ว่าผมกับบ่ฮู้ว่าผมเฮ็ดคลิปนี้ลงไปสิโดนถ้า YouTube แบนหรือเปล่านะครับเพราะว่าใช้เครื่องผิดประเภทก็อันตรายด้วยนะครับ ผมสิบ่เฮ็ดแห้งดอกผมสิตัดให้เบิ่งน้อยเดียวครับเพื่อสิให้เบิ่งนะครับว่าผมตัดอีหลีนะครับตามคำขอนะเขาจะรู้ว่าเขาอยากจะรู้ว่าโซ่เลื่อยถ้าถูกเหล็กเนี่ยมันจะ ลักษณะจะเป็นยังไงครับ เจ้าไม่ต้องคิดหลายดอกว่ามันจะเป็นยังไงผมสิเอาให้ฟังเลยก็ได้มันจะหมุนอายะเลยนะครับ <laughs> หัวมันนี่ถลอกปอกเปิกไปเหมือนเอามาเบิ่งเลยผมสิตัดให้เบิ่งครับนี่ครับอันนี้เป็นเหล็กกล้องครับเหล็กกล้อง บางๆดอกนะครับ ก็ใส่บาปาติโลแล้วก็โซ่นี่ไม่โซ่ออริกอนนะครับผมแต่ว่าเขียวมันสิเบิดแล้วล่ะ คันเขียวคันโซ่ไม่ผมกับบ่กล้ามาตัดดอกครับผมสิได้เขียวเลยครับนะเครื่องก็เป็นเครื่องไอ้ปาติโล5460ครับตัวนี้ครับตัวเดียวผมมักใส่ประจำในงานพาใหม่ครับผม อ่ะว่าแล้วเพื่อเป็นการเสียเวลาครับทำมาเบิ่งครับผมนะผมสิเร่งเครื่องคอยเด้อผมประกาศตัดแห้งผมเสียวนะครับเนาะเสียว ลองเบิ่งครับ โชว์ก่อนครับ พอแล้วครับผมอันตรายครับพี่น้องนะเอาซ้ำอีกนะครับเฮ็ดให้เบิ่งซื้อเนาะ เดี๋ยวไอ้คือว่าโซ่นี่มันถึกเหล็กเนี่ยมันสิเกิดความร้อนนะครับ พอเกิดความร้อนนี่ความร้อนมันสิเชื่อมต่อมาบาร้อน มันจะทำให้เครื่องนี่ไหม้นะครับอันตรายเพราะเครื่องระเบิดได้ง่ายๆครับผมความร้อนมันมาโดนพลาสติกอิหยังหมดครับ อันนี้คลิปวิดีโอนี่ห้ามเลียนแบบนะครับผมนะห้ามเลียนแบบเด็ดขาดอันตรายครับอันนี้เป็นเพียงการทำให้ดูเฉยๆเป็นการสาธิตนะครับนะ ผมก็บ่มั่นใจคือกันว่าคลิปวิดีโอนี้ผมลง YouTube แล้วนี่สิโดนแบนหรือเปล่านะครับกับบ่แน่นะครับถ้าสมมติว่าผมลงไป แป๊บเดียวเราหายเลยแสดงว่าผมโดนแบนนะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอแบบนี้นี่ส่วนมากนี่ มันเป็นการ ใช้เครื่องมือผิดประเภทนะครับมันบ่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมลองก่อนเนาะครับผมที่ลองลง YouTube เบิ่งแต่ว่าผมก็สิบอกฟังว่าห้ามเลียนแบบห้ามทำนะครับ ห้ามเฮ็ดแบบผมนะครับนะเนี่ยถ้าผมตัดเป็นโดนเนี่ยก็จะมีผลเสียตัวเลื่อยเครื่องนะครับเพื่ออันตรายตัวคนตัดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมเสียเบิ่งผมจะให้ดูรอยที่ว่าเอาเลื่อยตัดแล้วก็จะให้ดูฟันเลื่อยครับว่ามันเสียหายประมาณไหนครับเนาะมาดูกันนะครับมาเบิ่งกัน <laughs> นะครับผมสีเบิ้งไอ้เดี๋ยวก่อนเอาเลื่อยก่อนเนาะผมสีเบิ้งไอ้ ที่ห้อยผมตัดก่อนนะครับผมจะให้ดูก่อนครับนี่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอามือเสียดจะหน่อยเด้อ ครับรูปแห้งเดี๋ยวบาดมือได้เนี่ยมันเป็นเสียนนะครับ ครับ ก็ป่าลงเลิกเติบครับตอนแรกผมว่าจะเอาให้ทะลุเลยแต่ว่าผมย่านโซ่กับบามันห่อนเกินครับ ครับ อย่ามันห่อนเกินอย่ามันเป็นอันตรายต่อเครื่องนะครับแล้วก็ ถ้าห่อนบางอย่างข้างได้นี่โซ่เกิดความร้อนข้างๆนี่เพื่อโซ่ก็ขาดได้นะครับถึงสิเป็นโซ่อลิกอนอย่างดีก็สร้างก็มีสิทธิ์ขาดได้คือกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวสิเบิ้งแขวเลยครับ เนี่ยเห็นบ่ครับผมพยายามเอามาว่างแล้วก็เปิดแฟลชซอยนะครับ ผมจะซี่เบิ้งนะครับนี่ครับนี่คืออาการโซ่หลอกนี่ขาวๆยาวๆนะครับนี่แม่นเมื่อเลยนี่ ถ้าสมมติว่าเจ้าสิแต่งโซ่เสร็จนี่นะเจ้าต้องถูตะไบออกเบิด นี่ครับนี่ประมาณนี้เลยครับเอาออกหมดประมาณนี้เลยครับนะ นี่ครับนี่เดี๋ยวที่เบิ้งนี่ครับ อันนี้ครับเอาออกประมาณนี้เลยออกมาเลยนะครับผม ถึงจะโค้มนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนเบิ้งครับ ก่อนเด้อผมพยายามเลื่อนภาษาเดี๋ยวกล้องมันจะโฟกัสไปเรื่อย ฝั่งนี้บ่ต้องเบิ่งดอกมันแนมบ่ค่อยชัดเนาะครับเบิ่งฝั่งเดียวเอาเนาะ เบิ่งตั้งแต่ฝั่งนี้ก็พอนะครับนี่ครับบ่ นี่ครับนี่คืออาการโซ่ลอก เสียหายหมดครับเป็นบ่ ครับขาวๆยาวๆเอาออกให้หมดเลยนะครับ ก็ไปตั้งแถบนะครับผม ฝั่งนี้ก็ไปแต่ว่าฝั่งนี้ไม่แนมบ่ค่อยเห็นชัดเนาะ เชือบ นี่ครับผม ไปหมดเลยก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปวิดีโอนี้ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งตามคำขอครับว่าเอาเท้าเลยมาตัดเหล็กจะเป็นไง ถ้าตัดแห้งนี่เสียหายหลายกว่านี้คือจะบอกฟังนะครับผมก็จบคลิปไปแค่นี้ดีกว่าเนาะครับ